คุณกำลังเอาเงินก้อนสุดท้ายของชีวิต ไปวางเดิมพันในสนามที่คุณมองไม่เห็นคู่ต่อสู้ แล้วหลอกตัวเองว่านี่คือการลงทุนเพื่ออนาคตอยู่หรือเปล่า เสียงหัวใจที่เต้นรัวตอนกราฟดิ่งลง ความโลภที่พุ่งพล่านตอนเห็นตัวเลขสีเขียว นั่นไม่ใช่สัญญาณของความมั่งคั่ง แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยว่า คุณกำลังหลงทางในเขาวงกตโดยไม่มีแผนที่ ที่นี่เราจะกระชากหน้ากากความจริงที่คั่นกลางระหว่างนักลงทุนกับนักเก็งกำไร เส้นบางๆ ที่คนส่วนใหญ่ก้าวข้ามไปโดยไม่รู้ตัว และมักจะจ่ายค่าผ่านทางด้วยเงินเก็บทั้งชีวิต เราจะไม่อ้อมค้อม ไม่โลกสวย แต่จะกางกติกาให้เห็นชัดๆ ว่าเกมไหนที่คุณมีสิทธิ์ชนะ และเกมไหนที่ถูกออกแบบมาให้คุณแพ้ตั้งแต่ออกตัว ถ้าคุณเหนื่อยกับการเฝ้าจอจนเสียงาน หรือท้อแท้ที่พอร์ตแดงเถือกโดยไม่รู้สาเหตุ หยุดโทษตลาดแล้วหันกลับมาดูวิธีการของคุณ ยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์ที่จะช่วยให้คุณเลือกสนามรบที่ถูกต้อง เพื่อชัยชนะที่ยั่งยืนครับ คุณเคยเจอกับตัวไหม ซื้อหุ้นกะว่าอีก สาม วันจะขายทำกำไร แต่พอกราฟดิ่งลงเหว กลับปลอบใจตัวเองหน้าตาเฉยว่า ไม่ขายไม่ขาดทุน ถือลงทุนยาวๆไป เดี๋ยวก็ขึ้น นี่คือคำโกหกคำโตที่สุดที่เราใช้หลอกตัวเอง และมันคือจุดตายทางการเงินของคนส่วนใหญ่ ไม่ใช่เพราะตลาดหุ้นใจร้าย แต่เพราะคุณกำลังเล่นผิดเกมโดยไม่รู้กติกา แยกให้ออกนะครับ ระหว่างนักเทรดกับนักลงทุน นักเทรดคือนายพราน ต้องเข้าป่าทุกวัน ตาต้องไว ปืนต้องพร้อม ถ้าวันไหนไม่ออกล่า คืออดตาย รายได้ของเขาแลกมาด้วยเหงื่อและเวลาแบบ active พลาดนิดเดียวคือเจ็บตัว แต่นักลงทุนคือชาวสวน เขาไม่วิ่งไล่จับผีเสื้อ แต่เขาลงแรงขุดดิน หว่านเมล็ดพันธุ์ดีๆ ในที่ดินที่ใช่ แล้วปล่อยให้เวลาทำหน้าที่แทน เขาอาจจะไปทำงานอื่น ไปใช้ชีวิต แล้วรอเก็บดอกผลที่งอกเงยแบบ passive ปัญหาคือ มนุษย์เงินเดือนอย่างเราที่มีเวลาดูจอแค่วันละไม่กี่นาที มักอยากรวยเร็วแบบนายพราน แต่ดันใช้ทักษะแบบชาวสวน เอากระสุนนัดสุดท้ายของชีวิต วิ่งทะเลอทะล่าเข้าไปในป่าดงดิบที่มีแต่เสือสิงกระทิงแรด โดยหวังลึกๆว่าจะฟลุกได้ช้างกลับมา ผลลัพธ์เหรอ นอกจากจะไม่ได้เหยื่อ เรานั่นแหละครับ ที่จะกลายเป็นเหยื่อ ก่อนจะกดซื้อหุ้นตัวต่อไป ถามตัวเองชัดๆ หน้ากระจกวันนี้เลย ว่าจริตของคุณคือผู้ล่าที่พร้อมแลกด้วยเวลาทั้งชีวิต หรือผู้สร้างที่ให้เงินทำงานแทน เพราะถ้าเลือกผิดสนาม ค่าเทอมที่คุณต้องจ่ายอาจแพงกว่าเงินเก็บทั้งชีวิตครับ ถ้าภาพในหัวของคุณคือการนั่งจิบกาแฟริมทะเล กดมือถือ สองสาม ทีแล้วเงินเข้าบัญชี ผมขออนุญาตปลุกคุณตรงนี้เลย ภาพฝันเหล่านั้นมักอยู่แค่ในโฆษณาขายคอร์ส หรือไม่ก็แชร์ลูกโซ่ ความจริงของสนามเทรด โหดร้ายกว่าที่คุณคิดเยอะ ทันทีที่คุณกดส่งคำสั่งซื้อ คุณไม่ได้กำลังเล่นเกมเสี่ยงดวงคนเดียว แต่คุณกำลังกระโดดขึ้นสังเวียนเพื่อชกกับแชมป์โลก คู่ต่อสู้ของคุณคือใคร คือกองทุนระดับโลกที่มีทีมวิจัยเป็นร้อย คือโปรแกรมเทรดอัจฉริยะที่ส่งคำสั่งได้ในเสี้ยววินาที คือคนที่เฝ้าหน้าจอวันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมง เป็นอาชีพหลัก แล้วคุณล่ะ เป็นมนุษย์เงินเดือนที่แอบเปิดดูพอร์ตตอนพักเที่ยง หรือตอนเจ้านายเผลอ คุณคิดจริง ๆ เหรอว่าการใช้เวลาว่างแค่วันละไม่กี่นาที จะไปชนะคนที่เขาเดิมพันด้วยชีวิต การเทรดไม่ใช่งานอดิเรก แต่มันคือธุรกิจ และธุรกิจนี้มีต้นทุนที่คุณมองไม่เห็น ไม่ใช่แค่ค่าคอมมิชชั่น แต่คือสุขภาพจิตที่เสียไปตอนเห็นตัวเลขแดง คือเวลาที่คุณเสียไปกับการจ้องกราฟ แทนที่จะไปพัฒนาตัวเองหรืออยู่กับครอบครัว ผมไม่ได้ห้ามเทรด คนที่ทำได้จริงมีครับ แต่เขาเหล่านั้นมีวินัยเหล็ก มีจุด cut loss และทุ่มเทให้มันเหมือนงานประจำ ถามตัวเองดู คุณพร้อมจะแลกชีวิตแบบนั้นไหม ถ้าคำตอบคือไม่ ข่าวดีคือเรายังมีอีกสนามหนึ่ง สนามที่น่าเบื่อกว่า ตื่นเต้นน้อยกว่า แต่สถิติยืนยันแล้วว่า ชนะตลาดได้จริงในระยะยาว บทหน้าผมจะพาไปรู้จักพลังของความน่าเบื่อที่เศรษฐีตัวจริงเขาใช้กันครับ ถ้าการลงทุนของคุณมันสนุก น่าตื่นเต้น เหมือนได้ลุ้นหวยทุกงวด ให้สันนิษฐานไว้เลยว่า คุณน่าจะกำลังเสียเงินอยู่ นี่คือคำเตือนจากจอร์จโซรอส พ่อมดการเงินระดับโลก เพราะการลงทุนที่ดีจริง ๆ ควรจะน่าเบื่อ น่าเบื่อเหมือนการนั่งดูสีที่ทาว่าน ค่อยๆ แห้งไปทีละนิด บทที่แล้วเราเห็นนรกของสนามเทรดไปแล้ว บทนี้ผมจะพาคุณกลับมาสู่เกมของชาวสวน เกมที่คนธรรมดาอย่างเรามีสิทธิ์ชนะ ความลับของเกมนี้มีคำเดียว ดอกเบี้ยทบต้น compound interest ไอน์สไตน์ยกให้เป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับ แปด ของโลก แต่คนส่วนใหญ่กลับมองข้าม เพียงเพราะมันช้าและไม่ทันใจ นึกภาพก้อนหิมะที่กลิ้งลงจากยอดเขา ช่วงแรกก้อนเล็กนิดเดียว กลิ้งไปก็ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอเวลาผ่านไป แรงเหวี่ยงบวกกับระยะทาง จะทำให้ก้อนหิมะนั้นใหญ่ขึ้นจนหยุดไม่อยู่ เงินลงทุนก็เหมือนกัน สามถึงห้า ปีแรก คุณจะบ่นว่าทำไมมันโตช้าจัง แต่ถ้าอดทนผ่านจุดนั้นไปได้ เงินจะเริ่มทำงานหนักแทนคุณแบบทวีคูณ เครื่องมือสร้างก้อนหิมะนี้คือ ดี ซี เอ Dollar Cost Averaging แปลง่ายๆ คือวินัย ซื้อเท่ากันทุกเดือนไม่ว่าหุ้นจะขึ้นหรือลง ไม่ต้องเฝ้าจอ ไม่ต้องเดาตลาด ตัดอารมณ์ความกลัวและความโลภทิ้งไปให้หมด แน่นอนวิธีนี้มันน่าเบื่อ ไม่มีเรื่องไปคุยอวดเพื่อนในวงเล่า ไม่มีโมเมนต์หัวใจเต้นแรง แต่สถิติย้อนหลังพิสูจน์มาแล้วทั่วโลกว่า การถือยาวแบบนี้ชนะคนที่ซื้อซื้อขายขายส่วนใหญ่ได้ขาดลอย แต่ย้ำเสมอนะครับ ผลตอบแทนในอดีตไม่การันตีอนาคต วินัยจึงสำคัญกว่าโชค คุณอยากได้ความตื่นเต้นที่ต้องจ่ายด้วยเงินต้น หรืออยากได้ความน่าเบื่อที่ปลายทางคืออิสรภาพทางการเงิน ถ้าเลือกความน่าเบื่อ ยินดีด้วย คุณมาถูกทางแล้ว บทสุดท้ายผมจะมาสรุปกลยุทธ์จัดทัพลงทุนฉบับมนุษย์เงินเดือนที่คุณทำตามได้ทันทีครับ คำถามสุดท้ายที่หลายคนยังคาใจ ตกลง ห้ามเทรดเลยหรือ หรือต้องลงทุนยาวอย่างเดียวใช่ไหม คำตอบคือ ไม่จำเป็นต้องเลือกทางเดียว แต่คุณต้องจัดทัพให้เป็นด้วยกลยุทธ์ Core and Satellite ลองแบ่งเงินของคุณเป็น สอง กองครับ กองแรก Core Portfolio หรือกองทัพหลวง นี่คือเงินส่วนใหญ่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์หน้าที่ของมันคือความมั่นคง เอาไปลงในกองทุนดัชนี หรือหุ้นพื้นฐานแกร่งๆ เงินก้อนนี้คือเงินเกษียณ คือความอยู่รอดของครอบครัว กฎเหล็กคือ ห้ามเจ๊ง และห้ามเอาออกมาเสี่ยง กองที่ สอง Satellite Portfolio หรือหน่วยรบพิเศษ แบ่งมาสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์พอ เอาไว้แก้คันไม้คันมือ อยากเทรด อยากซิ่ง เอาเงินก้อนนี้ไปลุย จะกำไรก็ดีใจ จะขาดทุนก็ถือว่าได้วิชา แต่ถ้ามันหายไปทั้งหมด ชีวิตคุณต้องไม่พัง ข้าวในจานต้องยังอยู่ครบ จำไว้นะครับ อย่าเอากองทัพหลวงไปเสี่ยงตายในสนามรบที่คุณไม่ชำนาญ และอย่าเอาเงินค่าเทอมลูกไปเดิมพันกับกราฟที่คุณยังอ่านไม่ออก เงินทุกบาทเป็นของคุณ ความรับผิดชอบก็เป็นของคุณร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครดูแลเงินของคุณได้ดีเท่าตัวคุณเอง เลิกเล่นเกมตามคนอื่น แล้วกลับมาสร้างเกมที่คุณชนะได้จริง เริ่มวางแผนตั้งแต่วันนี้ เพื่อวันที่คุณไม่ต้องตื่นมาทำงานเพื่อเงินอีกต่อไป แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ